จังหวัดสงขลาแถลงความพร้อมเจ้าภาพร่วมซีเกมส์ครั้งที่ สามสิบสาม ยกระดับมาตรฐานกีฬาภาคใต้ ขับเคลื่อนเศรษฐกิจและท่องเที่ยวสู่ภาพลักษณ์เมืองกีฬาแห่งอาเซียน พร้อมวิ่งอัญเชิญไฟพระฤกษ์ สิบหก พฤษภาคมนี้ วันนี้ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ห้องแกรนด์บอลรูมชั้น สอง โรงแรมบุรีศรีภู อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา จัดงานแถลงข่าวการเตรียมความพร้อม การเป็นเจ้าภาพร่วมจัดการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ ครั้งที่ สามสิบสาม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายชูชีพธรรมเพชร รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา เป็นประธานการแถลงข่าว พร้อมด้วย นายพรประสิทธิ์เล็กสุด ผู้อำนวยการการกีฬาแห่งประเทศไทยภาค สี่ นางสุริยพันธ์ ณ สงขลา รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา นายวันชัยปริญญาสิริ นายกเทศมนตรีนครสงขลา นางสาววรวรรณวิปุลากร รองนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่ และพันตำรวจเอกภาคินนรนอง รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสงขลา ร่วมให้ข้อมูลต่อสื่อมวลชน ท่ามกลางบรรยากาศคึกคักของผู้แทนหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และสื่อมวลชนในพื้นที่ ก่อนเริ่มการแถลงข่าวผู้เข้าร่วมยืนสงบนิ่ง ถวายความอาลัยน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง จากนั้นร่วมรับชมการแสดงศิลปวัฒนธรรมชุด คีตะมวยไทย จากโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยสมบูรณ์กุลกัญญา และสงขลามหานคร จากรากสู่โลก โดยคณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยทักษิณ พร้อมชมวีดิทัศน์สงขลาเจ้าภาพร่วมซีเกมส์ครั้งที่ สามสิบสาม สร้างบรรยากาศและความภาคภูมิใจแก่ชาวสงขลา ในการเป็นเจ้าภาพมหกรรมกีฬาระดับภูมิภาคอาเซียน สำหรับการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ สามสิบสาม จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ เก้า ถึง ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยประเทศไทยเป็นเจ้าภาพหลัก และจังหวัดสงขลาเป็นเจ้าภาพร่วมจัดการแข่งขัน สิบ ชนิดกีฬา พร้อมกิจกรรมวิ่งอัญเชิญไฟพระฤกษ์ในวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ณ สนามกีฬาติณสูลานนท์ เพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งการเริ่มต้นการแข่งขัน สร้างบรรยากาศแห่งความสามัคคี ความภาคภูมิใจและความตื่นตัวของชาวสงขลา ก่อนเข้าสู่มหกรรมกีฬาครั้งยิ่งใหญ่ของอาเซียน